คุณเคยเห็นคน ดีดกีตาร์แบบไม่มีกีตาร์ไหมครับ นี่ไงครับ นะฮะ ฝั่งเห็นฝั่งนู้นไหมครับ ฝั่งนู้นเขามีกีตาร์ครับ คนนี้ครับ คนจนครับ ไม่มีครับ ไม่เป็นไร ดีดแม่งอย่างนี้เลย <laughs> ตอนนี้อยู่ในเกม Saint Row สี่ นะ Saint Row IV อุ้ย เออ เรามาทำอะไรกัน ก็ไม่รู้ อ่ะ จะมารีวิวสักอย่างดีกว่า อ่ะ เอาเป็นปืนที่ผมใช้แล้วกันนะ ตัวนี้ นี่คือปืน dubstep นะครับ อันนี้เป็นเพลง เพลงอีกแบบหนึ่ง เพลง dubstep ในปืน dubstep เนี่ยมันจะมีเป็น มีหลายเพลงนะ ในตัวปืนหนึ่ง หนึ่งกระบอกก็เป็น มันมาชนกูทำไมเนี่ย ไปป้า โอ้โห ทีหลังขับรถดูคนด้วย เนี่ย ปืนของผมเป็นใช้สีชมพูฮะ ก็เป็นเพลงหนึ่ง สีอื่นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะฮะ นี่คือสเต็ปของ ของปืนนี้ครับ มาดูปืนนี้เป็นเพลงยังไง มาลองดูกันครับ นะฮะ เพลงนี้นะฮะ ก็คุ้นเคยกันดีใช่ไหม นะแรงถีบปืนก็จะเข้ากับจังหวะเพลงนะ ดูนะ เนี่ย แรงใช้ได้นะครับ ปืนนี้ แรงมากๆเลย มันนะครับ ปืนเนี่ยใช้แล้วมันดี นะฮะ เป็นไงบ้างครับ มันก็จะต้องชาร์จใหม่นะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ทางล่างขวานะฮะ นะฮะ ชาร์จ แล้วก็จะยิงได้ไหมครับ อุ้ย หุ่นยนต์มา ชิบหาย เอาเป็นว่าขอรีวิวแค่นี้นะครับ ไปแล้ว